ปัญหาในช่องปากเกิดจากการสะสมของเชื้อโรค ยาสีฟัน บูม นวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจล เพื่อความสะอาดอย่างล้ำลึก โดยไม่ทำให้ผิวเนื้อฟันสึกกร่อน เหนือกว่าด้วยฟลูออไรด์เข้มข้น หนึ่งพันห้าร้อย ppm ช่วยป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพ กำจัดการก่อตัวของหินปูน ลดการละลายของสารเคลือบฟัน อัดแน่นด้วยสารสกัดสำคัญ เช่น คาโมไมล์ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก พรอพลิส ช่วยลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุ เพอร์ซิมมอน มีสารแทนนินที่ช่วยขจัดกลิ่นปากได้ดี ผสานสารสกัดจาก oil ธรรมชาติสุดพิเศษ spearmint oil peppermint oil และ eucalyptus oil เพื่อลมหายใจหอมสดชื่น ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงตลอดวัน ยาสีฟัน บูม ยิ้มกันอย่างมั่นใจ